สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม กำลังเดินทางไปเกาะล้านครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศที่เกาะล้านกันครับเบิ่งภาพ นักท่องเที่ยวของเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยนะครับตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดีขึ้นมากเลยนะครับ หันเลี้ยวข้างคุณครับ ไปลุงชวนจะไปเบิ่งบรรยากาศเกาะล้านกันครับไป ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้เขาก็ มายังท่าเรือนะครับตอนนี้ สภาพของท่าเรือก็วุ่นวายพอสมควรนะครับ มีนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะทัวร์จีนนะครับเข้ามา ที่ พัทยา เพื่อที่ข้ามไปเกาะล้านน้ำกันนะครับ ครับวันนี้ลุงชวนก็ได้มีโอกาสครั้งแรกในชีวิตคือกันครับ ที่จะได้นั่งเรือนะครับ นั่งเรือแล้วก็ข้ามไปเกาะล้านนะครับ ในชีวิตชีวิตหนึ่งกะ พี่น้องท่านใดมีเวลามีปัจจัยเพียงพอที่จะมาให้ความสุขกับเจ้าของหาประสบการณ์กับชีวิตนะครับกะ พัทยาก็เป็นทั้งอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่พวกเขาจะได้ท่องเที่ยวกันนะครับ นี่คือภาพเรือข้ามฟากนะครับ ที่พวกเขาจะได้ขึ้นข้ามฟากกันไปนะครับ เพราะว่าเขาเที่ยวแบบพอเพียงนะครับบ่มีตังค์หลายทั้งที่ไปสปีดโบ๊ทก็ค่อนข้างใช้งบประมาณหลายนะครับสปีดโบ๊ทก็เพียบเลยนะครับ ที่จะรอรับนักท่องเที่ยวนะครับบ่ต้องย่านว่าบ่มีเรือข้ามไปนะครับ ครับมาฟังนี่ก็เป็นเรือนะครับเรือที่ข้ามฟากทั้งเบิดเลยนะครับหากว่าเป็นสปีดโบ๊ทนะครับ คล้ายๆกับเรือนี่ขนาดน้อยนะครับ เป็นคณะเป็นกลุ่มนะครับ โอ้ยบรรยากาศงามหลายพี่น้อง น้ำทะเลก็ใสนะครับ พี่น้องบ่ได้คือแต่สองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมานะครับ เขาได้พักผ่อนจาก นะครับ สภาพโควิดที่บ่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ทะเลก็เลยฟื้นตัวได้ค่อนข้างงามนะครับ ครับตอนนี้เขาก็ได้บรรยากาศขึ้นมาถึงเรือนะครับ เรือข้ามฟาก ครับหลังจากลงจากเรือแล้วเราก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเช่ามอเตอร์ไซค์คันละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนี่แหละพี่น้องขี่รถอ้อมเกาะนะครับเราอยากไปไสเราก็ไปได้ตามใจชอบเขาบ่บังคับนะครับว่าสิต้องส่งเท่าใดแต่ว่าบ่ให้บ่ค้างคืนเท่านั้น ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีดีๆมากอีก ครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตที่ได้ มีโอกาสได้มาเห็นที่เกาะล้านนะครับครั้งแรกจริงๆนะครับของการเที่ยวทะเล แต่ก่อนมีแต่มาทัวร์นะครับบ่ได้มาทริปแบบนี้นะครับ มาทริปของส่วนตัวของครอบครัวแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบุญตาเป็นหลายๆอย่างนะครับ อยากให้พี่น้องนะครับมา เห็นแบบนี้จักครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ใดที่ เป็นสาย เอิ้นว่าสาย Family นะครับ ครอบครัวใดก็นี่ครับควรมีความสุขตามอัตภาพนะครับ ที่ได้มาทั้งครอบครัวนะครับแปดชีวิตนำกันนะครับ ไปไสไปนำกันขึ้นมอไซค์สามคันนะครับแล่นไปเกาะนั่นแล่นไปหาดนี่นะครับ ก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างในสิ่งที่เราบ่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าน้ำนี่ใสสุด ๆ เลยพี่น้อง ใสแล้วก็บ่มีกลิ่นบ่มีหยังนะครับบ่เหนียวบ่หยังนะครับ ลุงชวนเองเป็นคนที่บ่อยากบ่มักทะเลเลยครับบ่มักทะเลเลย มักเป็นป่าเป็นเขาไปจั่งซั้นนะครับ ที่ว่าสิไปเที่ยว แต่ว่าพอมาเห็นทะเลปัจจุบันนี้นะครับ เห็นมันสะอาด เห็นมันใส เห็นมัน โอ้บ่มีคำสิเว้าครับทะเลไทยบ่ต้องไปประเทศนอกเลยครับ อีกหลายเกาะที่เรารอคอยเราไปอยู่นะครับ ไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เห็นชีวิตพี่น้องนะครับ นี่ก็เริ่มจบทริปแล้วก็สิกลับบ้านออกจากห้องพักนะครับ พักโรงแรมก็โรงแรมระดับ โอ้บ่เคยขึ้นอยู่นอนสูงปานนี้จักเที่ยพี่น้อง นอนสามสิบเอ็ดชั้นพี่น้อง โอ้ยหยังนี่เดินเรือกลับแล้วครับ คนน้อยก็บ่เมาเรือแล้วนะครับ นี่ก็พอลงเรือก็สิย่างกลับมาพัทยาคือเก่าครับขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปท่องเที่ยวของลุงชวนก็คงสิได้จบเท่านี้ต่อไปก็สู้กับชีวิตเกษตรต่อไปขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับผม